ระบบที่ไม่ว่าใครก็เข้าร่วมได้
เอ บี อาร์ สำหรับผมแล้วถ้าเทียบกับโรงเรียน
รายได้มากกว่า สิบ เท่าร้อยเท่า สวัสดีค่ะ ชารอนโรส มาสเตอร์ควอนพูอิมค่ะ ก่อนที่ฉันจะมาทำอะโทมี่ ฉันเคยเปิดร้านเสริมสวยประมาณ เจ็ด ปีค่ะ ฉันได้รับการแนะนำมาจากแม่ของเพื่อนลูกค่ะ ตอนแรกคิดว่าขอแค่หารายได้ได้สัก สองหมื่น บาท จะได้ให้เงินแม่เดือนละหมื่น ฉันคิดแบบนี้แล้วก็เริ่มทำธุรกิจ ตอนนี้ฉันทำธุรกิจมาได้ประมาณ ห้า ปีค่ะ ก่อนที่ฉันจะเข้า เอ บี อาร์ ฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ Network Marketing เลยค่ะ ฉันทำทำไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้า แต่หลังจากเข้า เอ บี อาร์ แล้วฉันก็ทำธุรกิจเป็นระบบขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ ชารอนโรส มาสเตอร์คิมชางซุก จากศูนย์คังนำอับกูจองค่ะ ก่อนที่ฉันจะได้พบกับธุรกิจอะโทมี่ ฉันเปิดสถานรับเลี้ยงเด็ก สิบห้า ปีค่ะ แล้วกลางคืนฉันก็ทำงานที่สถาบันศิลปะเป็นอาชีพเสริมค่ะ ช่วงกลางวันฉันจะมีเวลาเยอะ ฉันเลยเอาเวลาไปเรียนงานฝีมือฝรั่งเศสที่ศูนย์ศิลปะแล้วก็ได้พบกับอะโทมี่ค่ะ หลังจากลาออกก็เจอวิกฤตโคโรนาจนฉันสับสนหลงทางเลยค่ะ Crown Master ลีซึงฮีก็สร้างโปรแกรม เอ บี อาร์ นี้ขึ้นมา ทำให้ธุรกิจกลับมายืนได้อีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับ ชารอนโรสมาสเตอร์ นาซึงอูครับ อย่างผมเอ่อผมเป็นคนบริหารศูนย์นะครับ เอ่อในช่วงโคโรนาขณะที่ผมมองไม่เห็นทางตลอด สองถึงสาม เดือน ผมก็ได้ยินว่ามีโปรแกรม เอ บี อาร์ นี้เกิดขึ้นนะครับ ตอนแรกผมไม่ได้คาดหวังเลยครับ ในตอนที่ทำโปรแกรมนี้สมาชิกที่ไม่รู้เรื่อง Atomy เลย ก็ท้าทายจะเป็น Sales Master และเป็น Diamond Master กัน มีเคสที่ประสบความสำเร็จแบบนี้ด้วยครับ
ตอนนั้นเราก็จัดวันแห่งสินค้าเพื่อเชิญผู้บริโภคมาอยู่แล้ว หลังจากเกิดโปรแกรม เอ บี อาร์ ฉันก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมาย สำหรับฉัน ฉันได้ผลลัพธ์ที่เกินคาดเลยล่ะค่ะ การผ่านคอร์ส ACC BCC RCC ไปทีละขั้นทีละขั้น ทำให้พวกเขาเริ่มเข้าใจเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่าย และเกิดคนที่สั่งซื้อสินค้าซ้ำด้วยตัวเอง แล้วพัฒนาเป็นนักธุรกิจ partner ของฉันค่ะ
มี partner คนหนึ่ง center ค่อนข้างไกลบ้านของเขา ถ้าจัดออฟไลน์เขาคงเข้าร่วมไม่ได้แน่ๆ แต่เพราะเป็นออนไลน์เลยไม่ต้องห่วงเรื่องระยะทาง เขาเลยสามารถมาเข้าร่วมได้ เพราะ ACC BCC นี้ทำให้เขาเห็นตัวตนที่แท้จริงของ Atomy แล้วเขาก็ทำ Sales Master เลยครับ เขาได้เห็นวิสัยทัศน์ของ Atomy ผ่าน RCC นะครับ ทำให้ด้านล่างเขาเกิดนักธุรกิจขึ้นมามากมาย
องค์กรฉันใหญ่ขึ้นด้วย เอ บี อาร์ การจัดกิจกรรมนี้ทำให้ผู้มีตำแหน่งกลายเป็นผู้บรรยายกัน และยังทำให้ได้ศึกษาและเรียนรู้เกี่ยวกับบริษัทลึกขึ้น ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการชี้แนะ partner ได้ดีเลยล่ะค่ะ แล้วฉันก็แนะนำให้กับคนสนิทที่อยู่อินโดนีเซียและต่างประเทศ ทำให้พวกเขามีฝันอยากจะเปิดศูนย์ในต่างประเทศกันด้วยค่ะ
ก่อนจะเข้า เอ บี อาร์ บางคนอาจจะไม่มีความรู้อะไรเลยเกี่ยวกับระบบ จึงไม่ได้สอนวิธีสมัครสมาชิกและการสั่งซื้อสินค้าให้ผู้บริโภคคนอื่น ถ้าหากว่าเทียบกับนักเรียนก็เหมือนการเรียนชั้นอนุบาลประถมมัธยมมัธยมปลาย มหาวิทยาลัย โปรแกรมนี้ก็เป็นแบบนั้นครับ เหมือนกับการเริ่มจากเรียนอนุบาลแล้วเลื่อนชั้นไปทีละก้าว สามสี่ ปีผ่านไปแต่ละคนก็จะกลายเป็นอะโทเมียนที่ยอดเยี่ยมครับ แล้วกลายเป็นผู้สำเร็จผมคิดแบบนั้น
ก่อนที่จะทำ ABR เราก็ทำออฟไลน์กันใช่ไหมคะ โดยหลักคือการเข้าร่วมทุกงานสัมมนา ซึ่งมันเหนื่อยมาก แต่เมื่อทำออนไลน์แล้วมันไม่มีข้อจำกัดด้านเวลาหรือสถานที่ทำให้องค์กรฉันใหญ่ขึ้น แม้ตอนนี้ฉันยังไม่เปิดศูนย์ก็ตามนะคะ แต่ฉันก็ได้เตรียมตัวทำให้ตัวเองผ่านคุณสมบัติหัวหน้าศูนย์เรียบร้อยแล้ว ถ้าผ่านคลาส ACC BCC RCC นี้แล้ว ความต้องการของผู้บริโภคก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปค่ะ คนกลุ่มนี้ก็จะกลายเป็น auto consumer ที่สั่งซื้อได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ทำ sales master เองตามธรรมชาติค่ะ เมื่อเป็นแบบนี้องค์กรของฉันก็เกิดคนทำ sales master เยอะขึ้น เลยทำให้เกิด diamond master ด้วยทำให้กลุ่มของฉันเติบโตขึ้นไปด้วยค่ะ นักธุรกิจรอบตัวฉันส่วนใหญ่อายุ ห้าสิบถึงหกสิบ กันหมด ใช้มือถือไม่ค่อยเก่ง คนหนุ่มสาวน่ะ เวลาอยากได้อะไรก็กดมือถือสั่งให้มาส่งถึงบ้าน แต่ว่าวัยของเราจะต้องได้เห็นได้จับสินค้าก่อน จะต้องเช็คด้วยตาถึงจะซื้อ ไม่อยากจะเชื่อว่าเขาจะเข้ามาเรียนรู้ผ่านออนไลน์กันได้ อย่างแรกฉันก็เลยเชิญคนข้างตัวสองคนและทำดูก่อนค่ะ พอลองทำดูแล้วได้ผลดีมากค่ะ feedback ก็ดี ฉันก็แนะนำคนเพิ่มเรื่อยๆทุกเดือน แล้วก็ให้ partner เข้าอบรมค่ะ นักธุรกิจ partner ของเราที่เงียบลงไปในช่วงโคโรนานั้น ด้วยโปรแกรม ABR นี้ทำให้พวกเขาเชิญผู้บริโภคเข้ามา ได้ขยับเริ่มทำงานกันค่ะ ไปหา partner แล้วดู วี โอ ดี ด้วยกัน ได้ถ่ายรูปด้วยกัน และเอาสินค้าไปส่งต่อ แล้วก็ได้ไปเจอคนรู้จักของผู้บริโภคอีกค่ะ ทำให้ธุรกิจเดินไปได้ค่ะ
ผมคิดว่านี่คือโปรแกรมเริ่มต้นในการแนะนำอะโทมี่สำหรับคนที่ไม่รู้จักอะโทมี่เลย เมื่อพูดว่าอะโทมี่ส่วนใหญ่คนก็จะอคติว่าเป็นธุรกิจขายตรงและกันไม่ให้เราเข้าถึงเขา นี่เป็นโปรแกรมที่ดีที่ทำให้คนลบอคติเดิมๆที่มีกับธุรกิจได้ครับ
เมื่อศูนย์ฉันเปิดแล้วเอ่อเริ่มเข้า ABR ตอนนั้นก็มีผู้บริโภคเป็นคุณยายอายุ เก้าสิบ กว่าเข้ามาค่ะ เมื่อคุณยายได้ฟัง ACC BCC แล้ว เกิดความประทับใจในเฮโมฮิม แล้วก็ซื้อสินค้าอื่นไปด้วย แล้วยังเข้าประชุมตอนเช้าเป็นผู้บริโภคประจำของเราค่ะ เวลาฉันบอกว่าไปงานสัมมนากัน เธอก็จะลำบากเพราะการเดินทาง เมื่อบอกว่านี่แค่ฟังอาทิตย์ละชั่วโมง ลองเข้าไปดูไหม เธอบอกฉันว่าคุณคะ ฉันไม่ทำธุรกิจแบบนั้น ฉันไม่ทำขายตรงค่ะ ฉันไม่ทำธุรกิจค่ะ ฉันเลยตอบไปว่าไม่ต้องทำค่ะ แต่เข้าไปฟังอาทิตย์ละครั้งดูค่ะ เขาจะสอนการใช้ระบบค่ะ แล้วก็วิธีซื้อของ เขาจะให้เคล็ดลับค่ะ เข้าแล้วได้โปรโมชั่นด้วยนะคะ ลองเข้าดูไหมคะ เมื่อเธอเข้าร่วมระบบนี้ เธอก็ซึมซับเหมือนฟองน้ำเลยเลยค่ะ แล้วเริ่มเปลี่ยนความคิดได้รู้ว่าบริษัทเป็นบริษัทเครือข่ายที่จะไปไกลทั่วโลกที่ผ่านมาเป็นแค่อคติเดิมๆแค่นั้นเอง เธอบอกความคิดของเธอให้ฉันฟังว่า เธอจะรีบแนะนำธุรกิจให้กับพี่ชายที่อยู่จีน แล้วก็จะรีบแนะนำให้กับเพื่อนที่อยู่แอฟริกา แล้วก็จะให้หลานสมัครสมาชิก เวลาเห็นคนที่แนะนำสั่งซื้อสินค้าเอง เธอบอกฉันว่าเธอรู้สึกดีใจมากและทึ่งมาก และตอนนี้เธอก็กลายเป็นนักธุรกิจไปแล้วค่ะ ด้วยโปรแกรม เอ บี อาร์ นี้ เราเอ่อค่อยๆเชิญทีละคนทีละคน ให้พวกเขาค่อยๆเข้ามาในระบบเรื่อยๆ แล้วการประชุมช่วงเช้าของศูนย์เรา แล้วพวกเขาก็จะเข้าร่วมงาน One Day Success ไปด้วยค่ะ พอมันเชื่อมโยงแบบนี้ทำให้พวกเขาเริ่มมองอะโทมี่เป็นธุรกิจค่ะ บางคนก็ลองท้าทายเป็น Sales Master คนที่เตรียมตัวจะขึ้น Diamond ก็มีค่ะ แล้วก็ยังมีคนที่ขึ้นเป็นชารอนโรสอีกด้วยค่ะ ยุคที่เราพยายามแค่คนเดียวก็สำเร็จได้มันผ่านไปแล้ว เอ บี อาร์ เป็นโปรแกรมที่บอกพวกเขาว่าอะโทมี่เป็นเครื่องมือที่เราสามารถสร้างรายได้มากกว่า สิบ เท่าร้อยเท่า เกินกว่ารายได้ที่เราคิดค่ะ
เอ บี อาร์ สำหรับผมก็คือด่านแรกในการเริ่มทำอะโทมี่นะครับ
เอ บี อาร์ เป็นระบบที่ไม่ว่าใครก็สามารถเข้าร่วมได้ สามารถสื่อสารกับผู้บริโภคได้ทุกที่ทุกเวลา สามารถทำกิจกรรมร่วมกันได้ อยากให้ทุกคนใช้โปรแกรม เอ บี อาร์ นี้ให้เป็นประโยชน์ และมองเห็นวิสัยทัศน์ของอะโทมี่กันนะคะ ระบบที่ไม่ว่าใครก็เข้าร่วมได้
ถ้าเทียบ เอ บี อาร์ กับโรงเรียน
รายได้เป็นสิบเท่าร้อยเท่า